สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับถ้าตั้งคำถามว่า เรามีความสุขกับการทำงานไหมคำตอบก็คือว่าความสุขนั้นก็มาจากพระเจ้าความพึงพอใจนั้นก็มาจากพระเจ้า ถ้าถามว่าพระเจ้ามีความสุขกับงานที่พระองค์ทรงกระทำไหมคำตอบคือใช่แน่นอน ถ้าเราพูดถึงการทำงานโดยกลับไปอ่านปฐมกาลบทที่3เราจะเห็นนะครับว่า2บทแรกของปฐมกาลบอกกับเราว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นการทำงานเป็นสิ่งที่ดีครับตลอดการทรงสร้างก่อนอาดัมทำบาปนะครับมีประโยคหนึ่งที่พระเจ้าตรัสซ้ำๆกันหลายรอบเมื่อพระองค์ทรงเสร็จ การสร้างของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในแต่ละวันก็ดี พระองค์ทรงมองถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างและตรัสว่าดี และดีจริงๆดียิ่งนัก พี่น้องครับพระเจ้าเหมือนกับศิลปินนะครับที่แสดงความชื่นชมในผลงานชิ้นเอกของตัวเองของพระองค์เองดีจริงๆหนอดีมากเลย แจ๋วเยี่ยม พี่น้องครับเรามักจะชื่นชมผลงานของเราอย่างนี้หรือเปล่าครับว่าชิ้นนี้สุดยอดแล้วชิ้นนี้ ชั้นหนึ่งละชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อย ชิ้นนี้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าชิ้นนี้เยี่ยมจริงๆพี่น้องครับโปรเจกต์ต่างๆที่เราทำโปรเจกต์ต่างๆโครงงานต่างๆที่เรารับผิดชอบอยู่นั้น เราทำเต็มที่สมดังความไว้วางใจ และความตั้งใจที่พระเจ้ามอบหมายงานให้กับเราทำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการทำงานนั้นคือการนมัสการพระเจ้านะครับการทำงานคือการถวายเกียรติพระเจ้า พี่น้องครับ เรา ต้องมีความสุขกับงานเหมือนอย่างที่พระเยซูมีความสุขกับการรับใช้ พระองค์มีความสุขกับงานของพระองค์มากมายนะครับ โดยส่วนตัวแล้วพี่น้องครับการนึกภาพการทรงสร้างตามในพระคัมภีร์ เราเห็นนะครับว่าพระเจ้ายืดคอยีราฟออกไปให้ยาวที่สุด บี้หูข้างให้แบนครับดึงจมูกให้ยาว จนกลายเป็นงวงพระองค์ทรงดึงคอนกกระจอกเทศให้ยาวแล้วดูว่ามันไม่สมส่วนดึงขาให้ยืดออกมา นั่นคือการที่พระเจ้าทรงสนุกกับงานของพระองค์มากเลยทีเดียวเราคงจะจินตนาการได้ พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างพระเจ้าทรงสถาปนาลำดับอำนาจการปกครองให้กับสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง อันนี้คือหลักการครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ภายใต้ อำนาจการปกครองของใคร หรือใครจะอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเราครับ เรากลับมาดูพระวจนะพระเจ้านะครับหลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งพระองค์ได้ทรงอวยพรมนุษย์และตรัสกับเขาว่า จงมีลูกดกและทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดินนั้นและจงครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศและบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินโลก พี่น้องครับคำว่าจงมีอำนาจนั้นหมายความว่าพระเจ้ามอบอำนาจกับเรานะครับ ให้มีอำนาจเหนือแผ่นดินพระเจ้าบันดาลให้เราสามารถที่จะ ครอบครองแผ่นดินได้ นะครับ ครอบครองมีอำนาจเหนือความจริงแล้วก็เป็นศัพท์ในประเภทเดียวกันแต่อำนาจนั้นคำว่ามีอำนาจนั้นก็คือเป็นสิทธิอำนาจนะครับแต่ครอบครองนั้นก็เป็นหน้าที่ครับผมอยากจะแปลความว่าเป็นหน้าที่ พี่น้องครับหน้าที่ของเราคือทำตามคำสั่งของพระเจ้าหน้าที่ของเราก็คือทำให้ดีที่สุดครอบครองครับครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศและบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดินโลก พี่น้องครับพระเจ้าสถาปนาลำดับอำนาจการปกครองนะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3ในการทรงสร้างนี้พระเจ้ามนุษย์ นะครับและต่อมาก็เป็นสรรพสิ่งทั้งปวงตามลำดับ พระเจ้าก่อนนะครับมนุษย์มาที่2และสรรพสิ่งทั้งปวงตามลำดับ พระเจ้าได้แต่งตั้งมนุษย์ให้เป็นผู้ควบคุมมีอำนาจเหนือทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนั้นมนุษย์ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับพี่น้อง เราเป็นผู้ควบคุมเราเป็นผู้มีอำนาจเหนือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างและเราได้รับเกียรติจากพระเจ้าครับ แต่เกียรตินั้นมากับความรับผิดชอบหรือ duty ก็คือว่าเราต้องมีงานทำนะครับต้องมี job description นะต้องมีรายละเอียดงาน job description เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่าให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศและบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตที่เคลื่อนไหวอยู่ ในโลก นั่นหมายความว่าการที่เราได้รับเกียรติเรารับมอบอำนาจมาตามมาด้วยแล้วครับตามมาด้วยความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ครับ พี่น้องครับนี่คืออาดัมก่อนทำบาป แต่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับเมื่ออาดัมทำบาป นะครับล้มลงในบาป มนุษย์ แทนที่จะรับเกียรติอย่างสูง พร้อมกับความรับผิดชอบยิ่งใหญ่ แต่นั่นหายไปหมดแล้วครับ มนุษย์กลายมาเป็นผู้ที่ เคารพบูชากราบไหว้วัตถุสิ่งของต่างๆ เมื่อลำดับอำนาจการปกครองที่พระเจ้าสร้างมาไว้ถูกทำลายลงมนุษย์จึงไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ครอบครองเหนือสรรพสิ่งแล้ว สูญเสียความรู้สึกอัศจรรย์ใจไม่รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่พระองค์มอบหมายกับเราอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นพี่น้องครับตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าเราต้องกลับมาดูจริงๆจังๆเอาจริงเอาจังกับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาในแต่ละวันครับ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าได้ทรงประทานงานให้กับเรา พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้กับเราด้วยนะครับ และในเวลาเดียวกันครับพระเจ้าประทานหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับเรา ฉันได้ฉันนั้นครับเมื่อหลายหลายคนบอกว่าเนี่ยเราต้องมี career path ที่จะไต่เต้าไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นลืมเรื่องของการทุ่มเทลืมเรื่องของการให้อภัยลืมเรื่องของความรับผิดชอบครับ หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยลืมไปแล้ว นะครับอยากจะไปเสวยสุขอยู่ข้างบนอยากจะรับสวัสดิการดีๆอยู่ข้างบนอยากจะมีอะไรหลายสิ่งทั้งค่าตอบแทนอะไรดีๆอยู่ข้างบนแต่ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ขยันหมั่นเพียรไม่ได้แสวงหาความรู้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ ฉะนั้น ตรงนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเรานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าเรียกเราเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าได้ทรงให้เราเข้ามาช่วยในตำแหน่งต่างๆนั่นคือการทรงเรียกของพระเจ้านะครับอย่าปฏิเสธการทรงเรียกของพระเจ้านะครับและเมื่อเราไม่ปฏิเสธเราน้อมรับด้วยความถ่อมใจสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะทำงานด้วยความสุขใจครับ ถ่อมใจแล้วจะสุขใจครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงสอนบทเรียนแห่งความถ่อมใจให้กับข้าพงทั้งหลาย เพราะว่าข้าพงหลายรู้ว่าความถ่อมใจนั้นนำไปสู่ความสุขใจในที่สุด ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาพี่น้องของข้าพระองค์ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสติดสนิทกับพระองค์มีวิญญาณจิตที่วางอยู่บนแท่นบูชาเพื่อที่จะให้ชีวิตของข้าพเจ้านั้นเป็นของถวายเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าจึงอธิษฐานมอบชีวิตของข้าพเจ้าหลายซึ่งกันและกันนั้นให้อยู่ในการดูแลอารักขาขององค์พระผู้เป็นเจ้ากราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอเธอทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอเทิดทูนพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป โอ้พระเยซู ข้าขอเทิดทูนพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป